เกิดอะไรขึ้นพี่น้องลูกเห็บค่ะนี่ลูกเห็บลงนะคะ มาดูลูกเห็บลงนะคะนี่ ว้ายตายมาดูนี่ ยังไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้องเอ้ยดูลูกเห็บนะคะนี่ เกลื่อนกลาดเกลื่อนกลาดเลยนี่ลูกเห็บค่ะแต่ลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกไม่ใหญ่ค่ะโอ้ยแข็งโป๊กเหมือนเกลือเลย นี่พี่น้องหนูเหมือนเกลือเลยค่ะนี่ นี่ร่วงระเนระนาดเลยนะคะนี่ เราก็มาติดอยู่ตรงนี้นะคะยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ป้าดลูกเห็บลงค่ะพี่น้องเอ้ยมาดูมาดูลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บนะคะนี่ เรามาติดอยู่ตรงนี้ค่ะไปไม่ได้ค่ะ นี่ลูกเห็บลูกเห็บ เสียงเด็กๆ หิมะตกหิมะฝนพี่น้องเอ้ย ดูดู ตกแบบแรงมาก หิมะฝนเด้อค่ะ โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้หนาวมาก นี่เรามาติดฝนอยู่ตรงนี้เด้อ หนาวมากๆเลยหนาวมากๆเลยนี่ ดูดูดูเมฆนี่ เมื่อกี้ลงเป็นก้อนๆเลยค่ะเหมือนเกลือเลย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ